คือสไลเดอร์ปู
เราจะมาเริ่มวิธีการปล่อยปูที่นี่เขามีวิธีการด้วยใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่
ทำยังไงอย่างแรกครับ
อย่างแรกนะคะก็ต้องมีคำอธิษฐานก่อนตามความเชื่อของสายมูนะคะเราก็จะอธิษฐานกันก่อนนะคะอธิษฐานเสร็จแล้วจากนั้นเราก็มาทำการปล่อยปูนะคะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาช่วยในการปล่อยถ้าท่านใดอยากจะปล่อยเองเราก็จะแนะนำวิธีปล่อยให้ก็ขั้นตอนก็ไม่ยากอะไรค่ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะคะ
ค่ะค่ะอธิษฐานก่อนค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
ช่วยท่านทั้งหลายพ้นจากความทุกข์พ้นจากทุกข์เขาว่าประหาร
ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ให้ ให้กลับกลายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ
ครับ
ปล่อยเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ